เปิดภาพล่าสุดพระเอกระดับตำนาน ร่วงโรยตามวัยหลังต่อสู้โรคร้าย เป็นนักแสดงระดับตำนานของวงการจีนอีกคนหนึ่งสำหรับ jetlee หรือหลี่หลินเจีย อดีตแชมป์เยาวชนกีฬาวูซูห้าปีซ้อน เป็นผู้นำศิลปะการต่อสู้วิชากังฟู หรือวูซูในภาษาจีนกลาง สู่โลกภาพยนตร์จีน จนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพล่าสุดของ jetlee ที่ในตอนนี้อายุ หกสิบ เข้าไปแล้ว นักแสดงดังกล่าวในสภาพทรุดโทรมลงไปอย่างมาก อันเนื่องจากป่วยเป็นโรคไฮเปอร์ไทรอยด์ หลายคนพากันบอกว่า jetlee มีอายุน้อยกว่าเฉินหลงตั้ง เก้า ปี แต่ดูชรากว่าเฉินหลง อย่างไรก็ตามขอเพียงแค่มีสุขภาพดีเท่านั้น ที่แฟนๆหวังในตอนนี้ สำหรับโรคไฮเปอร์ไทรอยด์คือภาวะที่ต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนออกมามากกว่าผิดมากกว่าปกติ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อระบบเผาผลาญในร่างกาย และอัตราการเต้นของหัวใจ ซึ่ง jetlee ได้ยอมรับว่าป่วยเป็นโรคนี้มา ห้า ปีแล้ว ทั้งยังมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง อันเนื่องมาจากการแสดงคิวบู๊ที่หนักหน่วงมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอนเตอร์เทน ดอท ทีนี่ ดอท คอม